ทุกคนคะเมื่อกี้ไลฟ์หลุดนะคะเดี๋ยวเรามาต่อเลยมา เมื่อกี้ไลฟ์มันหลุดนะ มาแล้วทุกคนค่ะเมื่อกี้ไลฟ์มันหลุดนะคะเมื่อกี้ถึงอะไรนะเมื่อกี้นี่กำลังตอบเรื่องอะไรอยู่อ๋อตอนนี้เจนนี่เป็นไงบ้าง เจนนี่สบายดีค่ะทุกคนเพราะว่า เจนนี่ยังต้องแบบ เจนนี่ต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องร่าเริงเพราะว่าเจนนี่มีมีสมาชิกในค่ายมีเด็กน้องๆทุกคนที่จะต้องทำงานกันแล้วก็มีงานคอนเสิร์ตมีทุกอย่างอีกหลายๆอย่างที่เราต้องทำแล้วก็อีกอย่างคือ เราเจออะไรมาเยอะแล้วเราก็เลยเริ่มที่จะแบบ ชิลๆกับหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคือหนูบอกทุกคนเลยว่าหนูสบายดีแล้วก็พร้อมทำงานมากๆ <laughs> แล้วก็ตอนนี้คือหนูก็กำลังแบบดีใจกับเรื่องของยอดวิวเพลงทวงคืนซึ่งซึ่งมันจะกำลังจะทะลุเข้าสู่สิบล้านวิวแล้วนะคะหนูก็ก็โอเคดีค่ะแล้วก็รวมไปถึงหนูต้องแบบคิดรายการของได้หมดถ้าสดชื่นไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็น บุกบ้านเด็ก ดี เอ็ม ไปไหนไปกันมาทั้งอำเภอลิลลี่ชวนคุยดุกดุยชวนกินดุกดุยกลับมากลับมาถ่ายรายการกับพวกเราแล้วนะคะแล้วก็มีรายการใหม่ล่าสุดที่เรากำลังจะเริ่มถ่ายกันเร็วๆนี้ก็คือ ดี เอ็ม ซ่าภารกิจแสบนะคะทุกคน ชุดสวยจังค่ะขอบคุณค่ะก็คืออันดับแรกเลยหนูก็ต้องต้องบอกทุกคนว่า ถ้าจะถ้าถ้าจะให้เคลียร์นะตอนนี้ก็คือเคลียร์กันในเรื่องของหลายๆคนสงสัยว่าตอนนี้หนูโอเคไหมหนูสบายดีหรือเปล่าตอนนี้หนูสบายดีนะคะแล้วก็หนูก็พร้อมทำงานมากๆแต่ว่าอาจจะด้วยสภาพร่างกายที่เพิ่งหายป่วยหนูก็เลยไม่ได้แบบ ไม่ไม่ค่อยสดชื่นสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าหนูป่วยแล้วหนูก็เพิ่งหายด้วยแล้วก็ในเรื่องของหุ่นที่หลายคนบอกว่าเป็นห่วงแล้วผอมลงอะไรเงี้ยคืออันนี้หนูตั้งใจให้ผอมเองเพราะว่าอยากผอมเวลาใส่ชุดร้องเพลงมันจะได้สวยๆนะคะ อีกองเติมเน็ตมั่งแต่ครับมึงอาจเติมเน็ตมั่งแต่อีกอง ขอกำลังใจหน่อยพรุ่งนี้สอบสู้ๆนะคะอ่านหนังสือเยอะๆนะ สวัสดีพี่เจนนี่นะคะก็เอาสรุปง่ายๆสั้นๆคือตอนนี้หนูสบายดีนะคะแล้วก็พร้อมทำงานมากพร้อมทำทำค่ายให้ดีกว่าเดิมด้วยตอนนี้คือคิดโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรหลายๆอย่างอยากให้ทุกคนรอติดตามว่าค่ายเพลงของเจนนี่จะไปในทิศทางไหนในอนาคตก็รอติดตามกันดูแล้วกันเนาะ นะคะทุกคนค่ะ เคลียร์ไหมแบบนี้ พูดแบบนี้เคลียร์หรือยังน่าจะเคลียร์แล้วนะ น่าจะไม่มีคำถามถามต่อแล้วเพราะว่ามันก็คือสรุปง่ายๆสั้นๆคือชีวิตต้องเดินต่อแล้วก็ต้องทำงานเพื่อครอบครัวเพื่อน้องๆศิลปิน ดี เอ็ม น่ารักมากเลยค่ะแล้วก็ไลฟ์ไลฟ์ที่แล้วเมื่อกี้มันหลุดที่เจนนี่ค้างไว้ว่าเดี๋ยวจะฟอกสบู่บาบาร่าให้ดูเดี๋ยวจะทำให้ดูนะรอแป๊บนึง ลุคนี้หวานมากขอบคุณค่ะ <laughs> หวานมากเสียงหวะลุคนี้ หวานแววไหม สู้ๆนะคนดีขอบคุณค่ะยอดพรัญชัยสวัสดีค่ะสวัสดีน้องพุทธาดาด้วยสู้ๆนะคะขอบคุณมากคือรอบนี้หนูสังเกตได้ชัดเลยว่าหนูจะได้กำลังใจเยอะมากๆกว่าทุกๆข่าวที่เกิดขึ้นก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาให้กำลังใจกันคือหนูอ่านทุกเม้นต์แต่หนูไม่ค่อยมีเวลาตอบจริงๆเพราะว่าหนูเพิ่งหายป่วย สู้ๆนะคะให้กำลังใจขอบคุณค่ะน่ารักมากน่ารักมาก สู้ๆนะคนเก่ง ขอบคุณค่ะสู้ๆนะคะ สู้ๆเหมือนกันนะทุกคนไม่ว่าใครจะเจอปัญหาอะไรอยู่นะตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆไปด้วยกันรักน้องนะคะรักเหมือนกันเมื่อไหร่มีงานคอนเสิร์ตกรุงเทพบ้าง กรุงเทพเดี๋ยวถ้ามีจะบอกนะพี่บิ๊กคือตอนนี้มันติดปัญหาเดียวเลยคือเรื่องของโควิด ขอกำลังใจหน่อยพรุ่งนี้สอบสู้ๆค่ะแต่ว่าคิวงานเดือนหน้าก็เยอะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะโพสคิวแล้วก็รอดูว่ามีที่ไหนบ้างพี่บิ๊กบินมาใต้เลย บินมาใต้เลยสิ ได้ยิน
อะ
ข้ออย่างหมัดผมได้ไหม
เนี่ย
มีไหมอ่ะ
เดี๋ยวดิ
โอ้ว่ะ ตัวจะจะฟอกสบู่ ดำหรือแดงดีฟิวอยากได้ไรบอกปี มีไหม เดี๋ยวจะฟอกสบู่ให้ดูนะคะทุกคน รอแป๊บหนึ่ง เป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย สบู่บาบาร่าไงที่รักที่เมื่อกี้เราไลฟ์หลุดแล้วเจนนี่บอกว่าเดี๋ยวจะฟอกให้ดูนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ สู้ๆรักเสมอหนูก็รักทุกคนนะคะใครรักหนูหนูก็รักทุกคนแต่คนที่เขาไม่รักหนูหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเพราะว่าพอหนูมีข่าวอะไรหนูก็แบบโดนตลอดหนูก็ไม่รู้จะ ยังไงดีทำได้แค่ปล่อยวางค่ะเวลาที่เราปล่อยวางแล้วเราจะรู้สึกดีขึ้น เมื่อเราดีขึ้นแล้วเราก็พร้อมที่จะทำงานต่อได้นะคะ ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นมีข้อดีเสมอ สู้ๆพี่เจนสู้ๆคนเก่งของน้องน้องรักพี่รักนะคะน่ารักตลอดขอบคุณครับ ขอบคุณนะทุกคน เป็นกำลังใจให้พี่เสมอ <laughs> แล้วก็จริงๆแล้วตอนนี้ต้องขอบคุณเจ้าของแบรนด์หลายๆแบรนด์เลยนะคะที่ support แบบส่งสินค้ามาตรงนี้นะโดยเฉพาะสบู่บาบาร่าเนี่ย แต่ว่าเราไปเจนนี่เพิ่งแวะซื้อที่เซเว่นเพราะว่าไม่ได้เอามา อ้าว ซาดนี่เบอร์ รักนะคะรักเหมือนกันสู้ๆนะใจหายด้วยเลยขอบคุณครับ
ไงแคนได้นะเอาแคนไปก่อนพอได้นี่แบบนี้
คาดไม่อ่ะ ตัวคาดอ่ะ
ได้ไหม เย็นได้ก็ อันไหนก็ได้ประมาณ
เรื่องไม่ต้องมัด
เออไม่ต้องมาอะไรแค้นอยู่ไหมบอกแค้นอยู่ไหม
ไม่ต้องมัดกันเลย เออเนี่ยไม่ในฟอกฟอกสบู่ดึงกว่ามันเปียกมาดิผม ไม่เป็นไร
ไปคุยในกระเป๋ามา
รักใคร ดี เอ็ม สู้ๆเป็นกำลังใจให้อ่ะโอเคมาเรามาฟอกสบู่ของแม่อ้ำกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะแบบหลุดหลุดไปแล้วเดี๋ยวคือที่หนูไม่อยากตอบอะไรเยอะคือหนูไม่อยากมีดราม่าเยอะแล้วพอเป็นข่าวอะไรเงี้ยหนูก็โดนด่าใช่ไหมหนูก็แบบพยายามที่จะ save นะคะแต่ก็อยากพูดคุยทุกคนนะอยากพูดคุยกับทุกคนอยากตอบทุกคอมเมนต์น่ะแต่ว่ามันพอเราอยู่บนโลกของโซเชียลมันไม่สามารถที่จะ พูดในสิ่งที่เราอยากพูดได้ทุกเรื่องทุกคนจำได้ไหมที่เมื่อก่อนอ่ะหนูพูดแบบเยอะแยะแล้วหนูก็โดนโดนโดนตลอดเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราผ่านอะไรมาแล้วเราจะต้อง ต้องเอาเรื่องนั้นมาเป็นบทเรียนแล้วก็พัฒนาไม่ใช่แบบยังอยู่กับที่เดิม เข้าใจไหมคะทุกคนขา เนาะ น่ารักที่สุดขอบคุณค่ะ มา เรามาฟอกสบู่กันเถอะ หนูจะทำให้ทุกคนดูนะคะว่าราคาแค่สี่สิบเก้าบาทเนี่ยมันเป็นยังไงมันคุ้มค่าที่เราจะเสี่ยงไหมมันคุ้มค่ากับการที่เราจ่ายไหมสี่สิบเก้าบาทเนี่ยหนูมองเลยว่าแค่สามนาทีแล้วผิวเราดีขึ้นอ่ะเราก็ควรที่จะต้องลองนะทุกคนและมันหาซื้อได้ง่ายมากก็คือมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปนะคะ เปิดอันนี้ไหม แล้วอันเนี้ย โอเค เราเปิดน้ำแล้วทุกคนเราจะอาบน้ำโชว์กันไหม เด้เด้เด้ สู้ๆนะคะขอบคุณมากไม่อะไรอีก ไม่เดี๋ยวลูกแล้ว
เออ อะไรอ่ะ อ๋อ
ถ้าเปียกก็คือตกน้ำ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาฟอกสบู่กันทุกคน สู้ๆนะตัวเล็กน่ารักมากขอบคุณครับ อ่ะ นี่กล่องเป็นแบบนี้นะคะสี่สิบเก้าบาทส่วนในกล่องก็คือมีแบบนี้มีตาข่ายแล้วก็มีสบู่แล้วก็เอาสบู่ใส่ตาข่ายเวลาเราฟอกน่ารักจังจีบได้ไหมอามาจีบลองดู <laughs> เวลาเราฟอกแล้วเราใส่ตาข่ายมันจะทำให้ฟองเยอะขึ้นแล้วก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยสะอาดมากขึ้นนะคะที่รัก อ่ะ อ่ะทุกคนดู โอ้โห ดูดิทุกคน ฟองเยอะมาก อาบน้ำเลยดีกว่าทำอะไรคะฟอกสบู่บาบาร่าค่ะ
ห้องอย่างนะ
หอมจัง หอมมากเลยทุกคน
ห้องอยู่
หอม อืมหอมจริงๆ ลูกนี้หวานมาก มาชิมดูดิหวานหรือเปล่า รักเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะนี่ทุกคนดูนะยิ่งขัดยิ่งฟองเยอะ นี่ เป็นยังไงเราเธอ หอมทะลุจอเลยจริงหรือเปล่ามามาลองดมดูดิ มาลองดมเลยว่าหอมทะลุจอไหม สู้ๆนะรักตลอดนี่ทุกคนเลยนี่อยาก อยากให้ทุกคนมาลองอ่ะ ทุกคนจะรู้ว่ามัน มันสุดยอดจริงๆอ่ะ นี่ กลางปีลงใต้ไปค่ายแน่นอนได้ค่ะพี่บิ๊กเจอกันอ่ะเดี๋ยวเรามาล้างกันนะคะทุกคน เนี่ยขัดไม่ต้องเยอะเลยดูฟอง สบู่บาบาร่าที่แม่อ้ำเป็นพรีเซนเตอร์ อยู่ใสเลย ถ้าใครมีเวลาก็ฟอกได้เลยนะคะแต่ว่าจริงๆสามนาทีก็เห็นผลแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะเช็ดให้ดูที่ตาผลัดก็คือว่า อยากง่ายแล้วก็กางเกงในเปิด ซื้อมาใช้แล้วซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นใช่ไหมหรือว่าซื้อจากเพจ แต่งตัวแนวเพลงรักนะเจ๊เจ๊น่ารักดี นี่ทุกคนนี่คือข้างที่ขัดและก็นี่คือข้างที่ไม่ได้ขัดอ่ะดู นี่ข้างนี้คือขัดทุกคนดู โอ้โห หนูบอกแล้วว่ามันแตกต่างจริงๆเพียงแค่เราต้องแบบขยันน่ะคือเราต้องต้องขยันนะไม่ใช่แบบนานๆทีขัดทีเพราะว่าสบู่อะปกติอะ เราก็ใช้กันทุกวันอยู่แล้วและเราก็แค่แบบ ดูแลผิวทาโลชั่นไปไหนมาไหนถ้าต้องตากแดดก็คือ พกบาบาร่าไปด้วยเลยคนที่ชอบขี่มอไซค์อะไรแบบนี้ต้องพกบาบาร่าติดกระเป๋าไว้นี่ทุกคนดูข้างที่ขัดคือข้างนี้นะคะ เพียงแค่นี้ผิวเราก็จะสวยขึ้น นะคะแค่สี่สิบเก้าบาท เมนุยกระชายยุผิวดีมากขอบคุณค่ะ ติดตามทุกผลงานเลย ก็ <coughs> แล้วก็เจนนี่จะบอกข่าวดีทุกคนว่าเร็วๆนี้นะคะสบู่บาบาร่าเนี่ยเขาจะมีแคมเปญแจกเงินแสนนะคะใครที่ไปซื้อสบู่บาบาร่าที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยแล้วได้ใบเสร็จมาจากนั้นก็คือใส่ชื่อที่อยู่ลงไปแล้วก็โพสต์ใต้เม้นท์ที่เพจบาบาร่าไวท์สกินนะคะเขาจะแจกเงินแจกทองและก็อื่นๆอีกมากมายหลายรางวัลเลยก็คือนอกจากเราจะได้ผิวสวยๆแล้วเนี่ยเรายังได้มีสิทธิ์ที่จะได้ของรางวัลจากแบรนด์บาบาร่าอีกด้วยซื้อเสร็จเอาใบเสร็จเนี่ยไปคอมเมนต์นะคะที่เพจบาบาร่าไวท์สกินนะคะมีสิทธิ์ได้เงินได้ทองแล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกมากมายจากแบรนด์บาบาร่านะคะ ผิวต่างกันใช่ทุกคนมันรู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยอ่ะคืออยากให้ทุกคนลองใช้จริงๆคือทุกคนฟังเจนนี่แต่ไม่ต้องเชื่อก็ได้จนกว่าจะได้ลองด้วยตัวเองนึกออกไหม ขอกำลังใจหน่อยตั้งใจสอบนะที่สำคัญปิดไลฟ์พี่ไปอ่านหนังสือเลยไป ปิดไลฟ์พี่ไปอ่านหนังสือเดี๋ยวนี้เลย ไป ห้อมจังห้อมจริงห้อมถึงตรังเลยว่ะไอ้ยะ <laughs> ทำไมน่ารักจังครับอืมป๊อกแป๊กพูดแบบนี้ไปกินข้าวกับพี่ไหม <laughs> เป็นดราม่าเหรอเนี่ยตอนแรกไล่ฝืนโชว์ซึ่งมันขี้มีดราม่าซึ่งไม่กว่าอยากพูดอะไรมากกว่าเลยบางทีอยู่อยู่เงียบๆสบายใจกว่า
ห้าวันจบ
อย่าลืมนะคะนอกจากจะได้ผิวสวยๆแล้วก็ยังมีสิทธิ์ได้ของรางวัลอีกด้วยนะซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ช่วยจังงามพี่เจ้าว่าสวัสดีน้องวันไม่อยู่ในคอลูกนี้พี่เจนน่ารักมากขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้สอบพรุ่งนี้สอบก็คืออันดับแรกเลยอ่านหนังสือทุกคนหยุดเล่นโทรศัพท์กันเดี๋ยวนี้เลย ไปซื้อสบู่บาบาร่าหรืออ่านหนังสือ คุ้มจริงสบู่บาบาร่าของแม่อ้ำสี่สิบเก้าบาทใช่ทุกคนและแม่อ้ำเป็นพรีเซนเตอร์ทุกคนคิดดูว่ามันสุดยอดขนาดไหนคือหาไม่ได้แล้ว นู่ฟังปีพูดตายได้ น่ารักค่ะน้องขอบคุณค่ะเนี่ยพอเราใช้สบู่บาบาร่าเสร็จใช่ไหมคะที่เหลือเนี่ยพอเราฟอกอะไรเสร็จเราก็แค่แบบ ทาโลชั่นอะไรแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องยากเลยทุกคนแล้วเราจะมีผิวที่สวยขึ้น ขอหอมหน่อยค่ะมาค่ะ มาหอมเลย ขายเก่ง <laughs> แน่นอนค่ะ ช่วงนี้เราเป็นกระแสเราก็ต้องแบบทำมาหากินนะคะ <laughs> น่ารักค่ะ สู้ๆสู้ๆเหมือนกันนะทุกคนนี่ ก้อนมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือตาข่ายที่เขาให้มาแล้วก็มีสบู่ด้านในแบบนี้หนึ่งร้อยกรัมไอเต้าสบู่สีม่วงแบบนี้ พี่เจนเป็นคนเก่งมากขอบคุณครับ ไม่ได้เก่งทุกเรื่องหรอกน้อง พี่เป็นคนอดทนมากกว่าพี่ไม่ใช่คนเก่ง หอมถึงสกลนครเลย ร้องเพลงทวงคืนให้ฟังหน่อย อยากร้องแต่ว่าไม่ค่อยสบายอ่ะ ทำไงดีอ่ะ มีตัวอย่างไหมอยากอยากแคปใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูให้ แคปยังจะได้เอาไปซื้อที่เซเว่น ผมสวยมากผอมลงด้วยผอมลงด้วยผมสวยด้วยผิวดีขึ้นด้วยผมสวยเพราะย้อมผมผอมลงเพราะออกกำลังกายผิวสวยเพราะบาบาร่าโอเคไหม ตัวอย่างมีไหมคะตัวอย่างอะไรเหรอคะ รักพี่เจนว่าห้อมถึงตรังเลยน่ารักมาก รักกันก็อย่าลืมไปอุดหนุนบาบาร่านะคะเพราะว่าบาบาร่าเนี่ยกับครอบครัวได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยเขาแบบสุดมาก ร้องเพลงทวงคืนให้ฟังไม่ค่อยมีเสียงเลยอ่ะ สวยเหมือนเดิมเลยสู้ๆนะคะอ่ะใครมีอะไรอยากจะถามบ้างอ่ะถามมาเดี๋ยวพี่จะตอบให้ มีอะไรอยากจะถามไหมเดี๋ยวพี่จะตอบคำถามให้ค่ะ จัดไปในเมื่อทุกคนวอนเราก็ ตอบสนอง เดี๋ยวพี่ขอกดแชร์ไปที่หน้าเฟซพี่ก่อน เราก็รีวิวไปด้วยแล้วก็พูดเรื่องส่วนตัวไปด้วยเนาะ เพราะว่าดูแบบคอมเมนต์แบบ สรรพคุณก็คือทำให้ผิวเราดีขึ้นใสขึ้นเนียนขึ้นแล้วก็ออกแดดออกอะไรก็คือต้องพกติดตัวไว้คือไม่ค่อยเก่งเรื่องของการรู้สรรพคุณแต่รู้แค่ว่าใช้แล้วผิวมันดีขึ้น อยากให้ พี่เจน กลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือนเดิมแบบไหนดีอะน้อง คือบางสิ่งบางเรื่องเราไม่สามารถ control ชีวิตได้เลยเราไม่รู้เลยว่าวันพรุ่งนี้เราจะเจอกับอะไรบ้างสิ่งที่เราต้องทำให้ได้คือการรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะคะ ลิลลี่อยู่บ้าน สวยมากๆพี่เนไปไหนพี่ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเราอดทนสิ่งต่างๆจะผ่านไปได้ด้วยดีใช่ค่ะเจนนี่ก็เชื่อแบบนั้น กินข้าวยังคะน้องกินเรียบร้อยแล้วค่ะชอบน้องเจนนี่แร่งตายนึกอยากแร่งตายตลอดนะแต่บางคนก็ฟังไม่รู้เรื่องนะปีที่แบบเสมมั่งตายมั่งกลางมั่งอีสานมั่งก็ว่าไป สู้ๆนะคะสู้อยู่แล้วทุกคน หนูสู้มาตลอดสู้ตั้งแต่เกิด ทำไมดูสวยขึ้นทุกครั้งผีอยากสวยตามผีอ้อยผีก็สวย ติดตามเจนนี่มาสามปีไม่เคยผิดหวังเลยคนนี้เก่งมาก น่ารักมากสวยด้วย ขี่รถไปซื้อสบู่อะไรที่เซเว่นก่อนนะโอเค ต่างคน ต่างคนต่าง มีคนคุยหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะที่ขอไม่ตอบแล้วกันคือไม่ทราบเพราะว่า เป็นเพื่อนกันแล้วก็ไม่ได้ก้าวก่ายเรื่องแบบนี้อยู่แล้วค่ะ อดทนคือคนเก่งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามไม่ว่าจะเก่งหรือกระจอกจะอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีความสุขและก็เป็นกำลังใจให้เสมอ ขอบคุณมากๆที่เข้าใจนะคะทุกคน <coughs> คอมเมนต์ค้างเดี๋ยวไปดูในโทรศัพท์ก็ได้ พี่เจและบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟก็อยู่ค่ายค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไปเป็นบทเรียนชีวิตเธอคือคนเก่งขอบคุณค่ะ หนูเก่งและดีในแบบของตัวเองขอบคุณครับหนูก็บอกทุกคนตลอดว่าหนูไม่ได้ดีหนูไม่ได้ดีทุกเรื่องอ่ะหนูก็มีข้อเสียทุกคนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หนูต้องทำก็คือหนูต้อง หนูต้องทำให้ครอบครัวหนูมีความสุขให้ได้ทำให้ชีวิตหนูไปข้างหน้าให้ได้ อดทนคือคนเก่งขอบคุณครับสวัสดีคุณป๊อปณัฐยานะคะ หนูชอบพี่มาก พี่ก็ชอบหนูนะ พี่ชอบหนูเพราะหนูชอบพี่ พี่น่ารักมากพี่น่ารักมากสู้ๆนะคนเก่ง สู้ไปด้วยกันทุกคน แค่เราไม่ตายเป็นเรื่องดีที่สุดแล้ว น่ารักมากเลย อดทนนะคะเดินหน้าต่อไปนะคะสู้ๆกำลังเดินอยู่นะทุกคน เดินหน้าต่อไป สู้ๆเป็นกำลังใจให้ค่ะรักพี่เจนเสมอจะติดตามตลอดขอบคุณค่ะ สู้เหมือนกันนะทุกคน หนูติดตามผลงานพี่มาตลอดเลย สู้ๆนะคะ นี่นั่งอ่านคอมเมนต์อยู่นะบางบางคนก็ไม่ขึ้นนะ ถอดเหล็กแล้วเหรอคะใช่ค่ะเพิ่งไปถอดมาอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็สั่งรีเทนเนอร์มานี่ก็มีดราม่าอยู่นะคะว่าแบบใส่ของปลอมหรือเปล่าอะไรแบบนี้ของจริงนะคะ คือหมอหมอที่ดูแลฟันพี่อ่ะเขาใจดีมาก เขาถอดใส่เมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าของแท้แน่นอน น่ารักเคียงข้างเจเสมอ หนูมาช่วยยายทำงานพี่เจนสู้นะคะเฮ้ยพี่สู้มาก ห้าร้อยจริงเหรอคะห้าร้อยคืออะไรอะคะ พูดถึงเรื่องอะไรขยายความได้ ทุกคนค่ะเมื่อกี้ไลฟ์สดของเจนนี่เนี่ยมันเด้งออกไปสองรอบแล้วต้องขอโทษด้วยนะคะก็คือยังไม่ได้ตอบคำถามหมดทุกคนเลยก็คืองั้นหนูสรุปสั้นๆเลยว่าตอนนี้หนูโสดแล้วแล้วก็ขอพูดแค่เรื่องอนาคตก็พอนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งกันเข้ามาเนาะ